โอเค ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยครับ ก็วันนี้ผมก็จะมาสอนการทำ green screen ของเรากันนั่นเองครับ ซึ่งวิธีแรกครับ ให้คุณไปดาวน์โหลดแอปที่มีชื่อว่า CapCut มาก่อนครับ แอปนี้เลยนะครับ นี่ผมสอนสำหรับคนที่ตัดต่อไม่เป็นนะครับ โอเค เนี่ยเอาชื่อแอปก๊อปชื่อแอป แล้วก็ไปพิมพ์ใน Play Store ได้ พอดาวน์โหลดเสร็จให้เข้าไปในแอปนะครับ โอเค พอเข้าไปในแอปแล้ว เดี๋ยวรอแป๊บนึง พอเข้าไปในแอปแล้วให้ทำการกดเนี่ยครับกดโปรเจกต์ใหม่นะครับ แล้วก็ให้ทำการเลือกรูปภาพนะครับ รูปภาพตรงนี้เลยครับ ครับ เนี่ยรูปภาพ โอเค กดปุ๊บ ให้ท่านผู้ชมไปทำการดาวน์โหลดสีเขียวมาหรือให้ทำสีเขียวเองก็ได้ครับ แล้วก็ให้กดตรงวงกลมตรงนี้ครับ แล้วก็พอได้มาแล้วนะครับ ให้ทำการกดตรงที่คำว่าเพิ่มนะครับ นี่ เพิ่ม โอเค ลบคำว่าบทส่งท้ายออกนะครับ แล้วหลังจากนั้นให้กดไปที่ ให้ทุกคนมองมาในแถบด้านล่างตรงนี้ครับ แล้วก็ให้ทำการกดตรงที่เป็นคำว่าภาพสอน กดวิดีโอ อ่ะ วิดีโอเพิ่มนี่ครับ แล้วหลังจากนั้นให้เอาวิดีโอที่เราอัดไว้ครับนี่เลยครับเพราะนี่พอได้วิดีโอที่เราอัดไว้แล้วนะครับ ให้ทำการดูแถบด้านล่างเหมือนเดิมนะครับ แถบด้านล่างครับ จะไม่มีอะไรใช่ไหมให้กดเลื่อนครับ กดเลื่อนจนเลื่อนไปเจอคำว่า ลบพื้นหลังครับ กดไปครับ แค่นี้ครับก็จะลบพื้นหลัง แล้วเนี่ย ถ้าสมมุติเราแตะไปที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ลองเลื่อนดูเห็นไหมมันจะเลื่อนตามเรานะครับ แล้วแน่นอนถ้าทุกคนอยากทำได้นะครับ ก็จะต้องเลื่อนพื้นสีเขียวออกนี่ พื้นสีเขียวนะแบบว่าเต็มเลยนะครับนี่ครับ พอทำได้แล้วนะเนี่ย แบบนี้ได้แล้วนะให้ทุกคนทำการนะกดไปที่ตรงนี้ครับที่เป็นลูกศรชี้ขึ้นโอเคเป็นการดาวน์โหลดนะครับ รอดาวน์โหลดสักพัก ถ้าอัดยาวก็จะรอยาวนะพอเสร็จแล้วปุ๊บให้กดไปที่คำว่าเสร็จสิ้น แค่นั้นนะครับ แล้วถ้าทุกคนอยากเอาไปด่า หรือเอาไปทำอะไรครับ ทุกคนก็สามารถไปได้ครับ ขั้นตอนก็เหมือนเดิมเลยครับ แต่แค่เอาอย่างอื่นนะครับที่เราถ่ายครับ เดี๋ยว สมมุติผม นี่ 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 อยากได้พอดีเลย อยากเอาพอดีเลยว่ะ จะจัดการพอดีเลย พอกดเสร็จปุ๊บ ให้ไปที่คำว่าวิดีโอครับ แล้วก็ให้เลือกวิดีโอที่เราทำไว้นะครับ เนี่ย พอเลือกแล้ว พอเลือกวิดีโอที่เราทำไว้แล้วปุ๊บ ให้ทำการเลื่อนข้างล่างเหมือนเดิมครับ แต่ไม่ใช่ลบพื้นหลังนะ ลบพื้นหลังนี่ผิดนะ เดี๋ยวกากบาทก่อน ฮะ อย่าเป็นคำว่าลบพื้นหลังนะครับ นี่ กากบาทไปเลยครับ เลื่อนลงมาจนหาคำว่านี่ โครมาคีย์ครับ หาคำว่าโครมาคีย์ครับ เนี่ย โครมาคีย์ กดเสร็จปุ๊บ ให้ทำการเลื่อนนะครับ นี่ เลื่อนนะครับ ให้ทำการเลื่อนนะ เลื่อนตรงนี้ครับ นี่ ทุกคนจะเห็นวงกลมตรงนี้ครับ ก็คือ พอกดเลื่อนไปมันก็จะเลื่อนนะครับ แล้วก็พอได้แล้วครับ ให้กดไปที่คำว่าความเข้มนะครับ แล้วก็ปรับเลยครับ ดิ ปรับเต็มก็ได้ หรือจะไม่ปรับเต็มก็ได้ครับ ตามใจครับ แค่นี้ครับ แล้วก็ให้ ถ้าสำเร็จแล้วครับ ให้กดเหมือนเดิมเลยครับ แล้วก็รออะไรเหมือนเดิมเลยครับ แค่นี้เอง ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องวิทวัสสิทธิสังข์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เวลาที่ผมลงคลิปใหม่มันจะได้แจ้งเตือน โอเค สำหรับคลิปนี้ บายบายครับผม